สวัสดีครับ ในลำดับถัดมานะครับ ผมก็จะขออนุญาตมาสร้างนะครับ Maven Project โดยการใช้ Command Line กันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราได้สร้าง Maven โดยใช้ Eclipse ไปแล้วนะครับ ซึ่ง Eclipse เนี่ยนะครับเขาก็จะจัดการ Maven นะครับให้เรานะฮะทำให้เราไม่ต้องไปทำเองนะครับ เราก็จะสบายมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างกับโปรเจกต์นะครับ แล้วเราคลิกขวานะครับนะครับ เราก็จะมีคำสั่งเนี่ยนะครับผมนะครับ มี add dependency add plugin นะครับผม แล้วก็สามารถสั่งคำสั่งอะไรต่างๆ ลงไปในนี้ได้นะฮะนะยกตัวอย่างเช่นเราสั่ง run นะครับผมนะครับ มันก็จะมีเออเราก็สามารถ config อะไรพวกนี้นะครับ สั่ง config ลงไปได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเอ่อ run นะครับผมนะ run ก็คือจะมี maven build maven clean อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างความรู้ให้เราอย่างแท้จริงนะครับ เราก็จะมาทำกระบวนการพวกนี้นะครับ โดยการใช้มือพิมพ์ลงไปใน Command Line นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาที่เว็บที่มาของ Maven เนี่ยนะครับ maven จุด apache จุด org นะฮะ เดี๋ยวผมเริ่มต้นให้ดูก่อนนะครับ นะอันดับแรกเลยแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันจะมี binary นะครับ zip นะครับ เราก็กดเพื่อเพื่อดาวน์โหลดมานะฮะนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Mac เอ่อเครื่อง Mac เครื่อง Linux นะครับ ก็เป็น .tar จุด gz นะครับ หรือใครไม่พอใจนะครับ อยากจะได้ source code มา compile เองก็ได้ แต่ว่าผมจะไม่ hardcore ขนาดนั้น ผมก็ทำการดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับผมนะครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ในที่นี้นะครับของผมอยู่ที่ Document นะครับ แล้วก็ course เจ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ Maven นะครับ ผมทำการแตก zip ไฟล์ออกมานะครับผมนะครับ แตก zip ไฟล์ออกมาได้ Maven เรียบร้อยแล้ว ในลำดับถัดไปนะครับ ผมจะต้อง add path มันเข้าไปที่นะครับ Maven นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราก๊อปมาก็หาโฟลเดอร์ bin นะ ในโฟลเดอร์ bin เนี่ยจะมีไฟล์ที่ชื่อ maven จุด cmd ซึ่งจะเป็นไฟล์หลักของเรา ผม copy มานะครับ ไปที่ this พี ซี นะครับ คลิกขวาเลือก property นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะมี advanced system setting นะครับ environment variable นะครับ แล้วก็หาคำว่า path ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ล่างสุดนะครับ ผมกด new นะครับ แล้วก็เอา path เมื่อกี้ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ path ของเราที่ตรงกับนะตรงกับอะไร ตรงกับตรงนี้นะครับ ที่อยู่ของไฟล์ maven จุด cmd เนี่ยนะครับ ก็คือต้องมาใส่ path ตรงนี้ พอใส่ path เรียบร้อยเสร็จแล้วกดโอเคให้หมดนะครับ เปิด command line ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า mvn นะครับผมเพื่อเป็นการ verify นะครับ ว่าของเราสามารถใช้ได้จริงๆ ตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้แล้วนะครับนะตอนนี้ก็คือเราได้ทำการติดตั้ง Maven ลงไปในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้ว ผมพิมพ์คำสั่ง cd นะครับ แล้วก็ document นะครับนะ doc นะครับ แล้วก็จาก document นะครับผม เราไปที่โฟลเดอร์ของเรานะฮะนะเราไปที่โฟลเดอร์ของเรา โฟลเดอร์ของเราก็คือ เอ่อ อะไรนะ เจ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ แล้วใน เจ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ นะครับ ใน เจ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เราก็ ซี ดี อีกครับ โฟลเดอร์ของเราที่อยู่ข้างในอีกนะครับ ก็คือ Maven ครับ ผม dir ดูนะครับ นะ ตอนนี้ของเราเนี่ยจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อ Maven Apache ขีด Maven นะครับ แล้วก็เป็นเลขเวอร์ชันนะครับ ผมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ นะ สร้างโฟลเดอร์ด้วย Command Line คือ mkdir นะครับ พวก Command Line พวกนี้เนี่ยเรามีสอนอยู่แล้วอยู่ในคอร์ส เอส ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถ้าใครสนใจก็คือไปเรียนคอร์ส เอส ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้ เพราะว่า Command Line เนี่ยใช้เยอะในการเขียนโปรแกรมมาก โฟลเดอร์ของผมนะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า test msgpack นะครับนะอาจจะ ศูนย์หนึ่ง หน่อยนะครับ เผื่อมี error นะครับ เราได้มี ศูนย์สอง อีกนะครับ แล้วผมก็ cd นะครับ โฟลเดอร์นี้ที่เราเพิ่งพิมพ์ไปเนี่ยนะครับ ผม dir ดูนะครับ ในโฟลเดอร์นี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ทุกอย่างเป็นความว่างเปล่านะครับ ทีนี้เราจะทำการสร้าง Maven Project ที่ตรงนี้นะครับ เราไปที่นะครับ เราไปที่หน้าเว็บของ Maven เนาะนะครับ แล้วก็ตรงคำว่า use นะครับ มันจะมีเอ่อ Maven in five minutes นะครับนะเขาบอกให้ Maven นะครับ แล้วก็ลบลบเวอร์ชันดูก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ verify เนาะว่าของเราใช้เวอร์ชันอะไร ในที่นี้นะครับก็คือนะครับเป็น Maven สามจุดแปด เนาะ Java เราใช้ สิบสี่ นะครับผม อันนี้ก็คือถ้ามาถึงขนาดนี้ก็คือสามารถเรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าดูให้ดีนะครับ encoding ของเราเนี่ยเป็น ซี พี อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ แสดงว่าอาจจะมีปัญหากับภาษาไทยนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เรายังไม่ใช้นะครับ อันดับถัดมานะครับ เราก็จะ create project นะครับ โดยการใช้คำสั่งนี้ครับ Maven นะครับ ยาวยืดนี่นะครับ copy มาเลยครับ นะครับ แล้วก็เอามาคลิกขวานะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้นะครับ เราใช้ copy นี้มานะครับ แล้วก็อะไรไม่เกี่ยวข้องนะครับ เราลบทิ้งก่อนนะครับ เราคลิกขวานะครับ นะครับ แล้วก็เขาจะต้องมีให้เราเขียนเนาะ เอ่อ อันนี้นะครับ ก็คือคำสั่ง Maven นะครับคำสั่งก็คือให้ generate นะครับ แล้วก็ group ไอ ดี ของเรานะครับ อันนี้เราจะใส่ชื่อบริษัทของเราลงไปนะครับ ในที่นี้นะครับก็คือเป็น com จุด expert นะครับ programming แต่ปกติ expert programming นี่มันเป็นขีดนะครับ แต่ว่าสำหรับ เอ่อ ในที่นี้นะครับ เวลาที่เราออกมาเป็นโค้ดเนี่ย เราใช้ขีดไม่ได้เนาะ Expert Programming Tutor นะครับ ผมก็เลยใช้เป็นสัญลักษณ์หลังเต่าแทนนะครับ นะครับ com จุด expert programming tutor นะครับ นะครับ แล้วก็เอ่อตรง artifact ไอ ดี นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ เราก็เป็นโปรเจกต์ของเราก็ชื่อคือชื่อ MSGPACK เนาะ MSGPACK test นะครับ นะครับ MSGPACK test เนาะ ขออนุญาตเป็นตัวเล็กแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ Maven Quick Start นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็กด Enter นะครับ นะครับ ในการที่เราโหลดมาแรก ๆ นะครับ Maven เนี่ย มันจะไม่ได้โหลดตัวอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงให้เรานะครับ มันจะเอ่อรอเราตอนที่เราใช้ครั้งแรกเนี่ย มันจะไปทำการดาวน์โหลดพวกข้อมูลต่างๆให้เรานะครับ ในตอนนี้ที่ผมกำลังเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย ก็คือมันกำลังโหลดข้อมูลต่างๆให้เรา ซึ่งครั้งแรกนะครับผมมันจะรันนานหน่อยนะครับ นะ ไม่หน่อยก็คือนานเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนทำไมไม่ต่อสายแลนเนาะ นะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะก็ไม่ได้นานมากเนาะถ้าเกิดว่าใคร run แล้วมันแบบว่าไม่เสร็จนะครับ มันอาจจะมี time out นะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ แล้วก็กด run ใหม่หลาย ๆ รอบนะครับนะครับ แต่ของผมไม่มีนะครับ ของผมเสร็จแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ย ถ้ามันครั้งแรกของเราเนี่ยที่ยังไม่เคยโหลดอะไรเลยอ่ะมันจะโหลดอะไรไม่รู้มาเยอะแยะเลยนะครับนะจริงๆไม่ใช่อะไรไม่รู้ก็คือโหลดตัว Maven นั่นแหละจะโหลดมาเยอะเลยนะฮะ นะครับ ทีนี้ผม dir ดูนะครับนะครับ จะสังเกตว่าจะมีโฟลเดอร์นะครับ ชื่อ MSGPACK Test โผล่ขึ้นมานะครับ เราไปเปรียบเทียบกับในโฟลเดอร์ของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวจะมี MSGPACK Test โผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ source โฟลเดอร์ main java com นะครับ แล้วก็อันเนี้ย app จุด java เนี่ยก็คือจะเป็นที่เราเอาไว้เขียนโค้ดนะครับ ก็คือเหมือนใน Eclipse อ่ะเราก็คือสามารถเขียนโค้ดลงไปได้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กัน นะครับผมก็จะมีไฟล์ pom dot xml โผล่มา ตอนนี้ผมเปิดด้วยโปรแกรม Notepad plus plus นะ นักเรียนอาจจะใช้โปรแกรมอื่นในการเปิดก็ได้ เช่น Visual Studio Code อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ สังเกตว่าในไฟล์ pom เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีเอ่อ plugin โผล่มาให้เยอะแยะเลย plugin เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นตัว ตัวที่ทำงานต่างๆให้เรา เช่น clean ก็คือตัว clean เนาะนะครับ ซึ่งเราก็ปล่อยตรงนี้แหละ แล้วก็ dependency เนี่ยมันโหลดเอ่อ JUnit มาให้ หนึ่ง อันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้ก็สามารถลบได้ แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะใช้เนาะนะครับ เราก็คือไม่ใช้แต่ว่าเราเผื่อไว้เผื่อเผื่อสมมติเราจะใช้ แล้วก็ compile compiler นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน Java ของผมนะครับ นะครับ ของผมเนี่ยลงเวอร์ชันสิบสี่ ไว้นะครับ นักเรียนก็อาจจะต้องแก้ตามของนักเรียนเนาะว่าของนักเรียนใช้เวอร์ชันอะไร ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นเวอร์ชันสิบสี่ เนาะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือชื่อโปรเจกต์ของเรานะนะครับ แล้วก็อันนี้คือชื่อเว็บไซต์ของเรา เราก็เขียนไว้ตามนี้เลย นะครับ สังเกตเห็นว่า com จุด expert programming tutor เนี่ย เวลาที่มาอยู่ใน source code นะครับ มันจะเป็นแพ็กเกจนี้เลย เดี๋ยวเราต้องใช้แพ็กเกจนี้ตอนที่เราไปรันไฟล์ .jar นะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือเราได้โปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง compile ดูก่อนรอบนึงนะครับ กด save file pom นะครับ กลับมาที่ command line นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ผมพิมพ์ mvn นะครับ เว้นวรรค verify นะครับ ถามว่า verify คืออะไรนะครับ verify ก็คือเป็น software development process ก็คือเป็น phase ของมันเนาะนะครับ นะเป็น phase ของมันก็คือนะครับ ถ้าเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เออ <coughs> เอิม ไหนเอ่ย นะก็คือมันจะเป็น phase ในการ compile ของมันอะนะครับ เอิม Use นะครับ แล้วก็ตอน run นะครับ เนี่ยจะมีเอ่อ npm verify นะครับผม ซึ่งก็จะเป็น phase ของมัน ซึ่ง phase ของมันเนี่ยก็จะมีเยอะเลยนะครับ เราก็ไปอ่านอ่านดูได้ แต่ว่า verify เนี่ยก็คือ verify เนี่ยก็คือเป็น phase เกือบสุดท้ายแล้ว เพื่อเราสั่ง verify เนี่ยแสดงว่ามันก็จะทำการทำอื่นๆข้างหน้าเนี่ยให้เรานะครับผม เช่นทำอะไรไปแล้วบ้างทำแพ็กเกจทำอะไรอย่างนี้ไปให้เราด้วยนะครับ ซึ่งไอ้พวกแพ็กเกจหรืออะไรข้างหน้าเนี่ยมีการ test มีการแพ็กเกจอะไรเงี้ยนะครับคำสั่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือ plugin นั่นเอง จริงๆแล้ว Maven ก็คือตัว run plugin ให้เรานะครับผมเนี่ย อย่างสมมติว่าเราสั่ง verify ใช่ไหมมันก็จะต้องทำมานะครับจนกระทั่งถึง Maven jar เนี่ยนะครับผมนะทำกระทั่งมาถึง Maven jar นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเอ่อแอปของเราเนี่ยนะครับนะครับ เราต้องบอกมาด้วยนะครับว่าจะไป run จะไป run โฟลเดอร์ไหนนะฮะจะไป run โฟลเดอร์ไหนก็คือนะครับ เราก็ต้องไปอ่าน document ของมันหน่อยมาที่ plugin นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีเรื่องของอะไรนะ เรื่องของ jar นะฮะเรื่องของ jar ก็คือไปที่ jar เนาะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ jar นะครับผม มันก็จะมี มันก็จะมีอะไร มีคำสั่ง config ได้นะครับผมนะเช่นมี manifest นะครับมี usage page เดี๋ยวเราไปดูหน่อยเอ่อเอ่อผมว่าผมต้อง ผมต้อง build ยังไงดีนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตอ่านก่อน เดี๋ยวขออนุญาต Google นิดนึงก่อนนะครับ jar plugin นะครับ อ๋อ มีคำสั่ง main class นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรา copy ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คืออันนี้คือเหมือนเป็นคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ ในเอ่อ plugin นั้นๆนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ plugin ของเรานะครับ ก็คือ plugin jar เนาะนะครับ อันนี้ plugin jar นะครับ ก็จะมี go นะครับ ก็คือ jar ของมันให้เราให้เรานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมต้องดูหน่อยเนาะว่ามี dependency C I management create create executable jar file นะครับ ก็คือมี add class path นี่นะครับ มีการ add main class นะครับ เราก็ต้อง add main class เข้าไปด้วยนะครับ ผมมาที่ไฟล์ pom ของเรานะครับผม แล้วก็ตรง jar นี่นะครับผม เราทำการเอาที่เรา copy มาเมื่อกี้วางลงไปนะครับ นะครับ แล้วเราก็ทำการจัดให้สวยงามนะครับ มันจะมี config ใช่ไหมนะครับ ก็กดแท็บอะไรให้เป็นสวยงามนะครับผม อันนี้ก็คือ config นะครับ แล้วก็ class path prefix ของเราก็ไม่เป็น lib แล้วล่ะ ก็คือใช้แล้วล่ะนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ของเรานะครับผมก็คือ main class ของเราในที่นี้นะครับ ก็คือ com expert programming tutor นะครับ แล้วก็ทำการ copy มานะครับ แล้วก็ไฟล์ที่เป็นไฟล์คลาสของเราชื่อแอปนะครับ ถ้าเรียกเป็นอย่างอื่นก็ต้องเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะ ก็คือ copy มาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราเซฟไฟล์ pom เรียบร้อยนะครับ เราก็มา mvn verify ใหม่นะครับผมนะครับ ปรากฏว่า fail เดี๋ยวอ่านก่อน build fail but there is no pom in your dependency ทำไมล่ะ อ๋อ เพราะเราต้องเข้าไปอีกนะครับ ต้องเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ เราอยู่ในโฟลเดอร์ MSGPACK เฉยๆเราต้องเข้ามาที่โฟลเดอร์ของมัน แล้วก็ mvn verify นะครับ นะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะไปดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆให้เรานะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าสิ่งที่จะได้เกิดขึ้นนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ target โผล่ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีโฟลเดอร์ target นะครับ และในโฟลเดอร์ target เนี่ยก็จะมีตัวไฟล์ .jar เนี้ยนะครับ เราก็พิมพ์อย่างนี้นะครับ java ลบ jar นะครับ แล้วก็เออเป็นไฟล์ของเรานะครับ นะครับ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย unable to access นะครับ เพราะว่าต้องอะไรครับ target slash อีกทีนะครับ อ๋อ สะกดคำว่า target ผิดนะครับ ตกตัว R ไปนะครับ อ่า อันนี้เราก็ไปนะครับ เราเราใช้ Maven ทำการ compile แล้วก็ให้มันออกมาเป็นคำว่า hello world เรียบร้อยแล้ว แต่ลำดับถัดไปนะครับ เราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไปเอา library ภายนอกมาในที่นี้ก็คือตัว MSGPACK นะฮะ ผมก็ไปที่ Maven Repository นะครับเข้ามาที่ตรงนี้เลย maven repository dot com นะครับ แล้วก็ search นะครับ MSGPACK นะครับ ซึ่ง search สินะครับ มันก็จะมี MSGPACK Core เนาะ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ แล้วก็เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า ของเรานะครับ ก็จะมี dependency แบบนี้นะครับ เราก็ทำการ copy มาเลย แล้วก็ในไฟล์ pom นะครับผม ที่ dependency ของเรานะครับ เราก็เอาไปวางไว้นะครับ ที่เรา copy มาเมื่อกี้ครับนะครับ เสร็จแล้วกด save หนึ่งครั้งนะครับ มาที่ตัวนี้ใหม่นะครับ แล้วก็กด run ใหม่นะครับ เออขอโทษนะ กด mvn verify ใหม่นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะกด run ใหม่นะครับ ก็คือกดลูกศรขึ้นสองครั้งนะครับ นะเพราะว่าเราลืมคำว่า target เนาะ นะครับ อันนี้ก็คือได้คำว่า hello world ละนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะไป copy ไฟล์เดิมของเราที่เราทำมานะฮะ ก็เอา import มาให้เรียบร้อย นะครับ คอมเมนต์ผมเอาออกทิ้งเนาะ ขอโทษนะ ผิดไฟล์ แล้วก็ util นะครับ แล้วก็ io นะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะลองเขียนโค้ดดูนะครับผม สามอันนี้ก็คือของ MSGPACK นะครับ อันนี้คือ io exception อันนี้คือใช้สำหรับ hash map เนาะ นะครับ ที่เราได้ลองไว้เมื่อวานนี้นะฮะ ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อคลิปที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือ source code ของเรานะครับ นะถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันมันส่งคลาสได้ แต่ว่าเวอร์ชันใหม่มันไม่อยากให้เราส่งคลาสละ มันอยากให้เราส่งเป็น map แทนนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ตามใจมันแล้วกัน นะฮะ อันนี้ก็คือโค้ดของเรานะครับ อันนี้คือข้อความที่เราจะส่งเข้าไป แล้วเราก็จะแพ็คแพ็คเสร็จนะครับผมก็ลองเอามา unpack ดูนะครับ ดูว่าได้ข้อความเดิมหรือเปล่า ผมกด save หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Command Line นะฮะ ใช้ mvn verify เนี่ย เห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้เจ้า mvn เนี่ย เราต้องทำอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยฮะ ในการ compile ไฟล์หนึ่งอันในการไปโหลดนะครับ .jar มา มันจะยุ่งยากมากนะครับผม แต่อันนี้ความยุ่งยากก็คือเราทำไมครับ เราไปเขียนไฟล์ .pom แทนนะฮะ ที่จะต้องอ่านแล้วก็เข้าใจว่ามันทำงานยังไงเนาะ นะอันนี้เขาบอกว่า compile error นะครับผม ก็คือว่า io exception นะครับ must นะครับ catch all declare นะครับผม เพราะว่าเราก๊อปมาไม่ครบนั่นเองนะครับ เราลืม throw io exception เนาะ copy นะฮะ แล้วก็แปะตรงนี้ กด save นะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะฮะ กด enter หลายๆรอบหน่อย ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินนะครับ เราพิมพ์ cls อย่างนี้นะครับ กด enter นะครับ ก็คือการเคลียร์สกรีนนั่นเอง แล้วเราก็ mvn verify ใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับก็คือ dot jar เรียบร้อย test เรียบร้อยนะฮะ เราก็กดลูกศรขึ้นสองครั้งนะครับ เพื่อจะมารันนะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้ไฟล์นี้นะครับ มันบอกว่า นะครับ มันบอกว่า no class found นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ้ไฟล์ของเราเนี่ยที่เป็น .jar เนี่ย คือมันจะมีแค่โค้ดของเรา มันจะไม่มี มันจะไม่ได้แพ็คตัว MSGPACK เข้าไปด้วยนะฮะ เพราะงั้นไฟล์ .jar อันเนี้ยของเราเนี่ยที่มันเป็นชื่อยาวๆอะไรขีด snapshot เนี่ย มันก็เลยรันไม่ได้นะฮะ คือจริงๆก็รันได้ แต่ว่าเราต้องไปเอาไฟล์ .jar ของมันเนี่ยนะครับนะไฟล์ .jar ของไอ้เจ้า MSGPACK นี้มาใส่ด้วย แต่ว่าผมก็จะสอนเลยไปว่าจะเอาทั้งหมด เอา เอาทั้งหมดเนี่ยมาแพ็คใน .jar เดียวกันโดยใช้ Maven ยังไงนะครับ วิธีการก็คือว่า ใน Maven นะครับผมเขาจะ เขาจะมี plugin นะครับ คือทุกอย่างของ Maven นะครับ ก็คือ plugin หมดนะครับ Maven เนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครมานั่งอ่าน document ของ Maven นะครับ จะรู้สึกว่า Maven นะครับ เขียนดีมากเขาออกแบบมาดีมากนะฮะ เราก็พอทุกอย่างเนี่ยเป็น plugin หมด เพราะงั้นเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูงมากว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้ มาที่ plugin นะครับ แล้วก็ จะมี plugin ที่ชื่อว่า Assembly นะครับ plugin ที่ชื่อว่า Assembly เนี่ยนะครับผมก็คือเป็นตัว เป็นตัว Assembly ของมันนั่นเอง นะ แล้วก็จะมีเอ่อ example นะครับผม นะแล้วก็จะมี single project นะฮะ เออบางทีเว็บก็ดูยากนิดนึงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนแป๊บหนึ่ง ดูโกนหน่อยดิ Assembly Assembly Single นะครับ อ๋อ Assembly มันให้ไปใช้สิ่งที่เรียกว่า shade แทนนะครับผม อ่ะ โอเค นะ shade current version นะครับ ก็คือ สามจุดสองจุดสี่ นะครับ ก็ นะเราไปที่ไฟล์ pom นะครับผม นะเราไปที่ไฟล์ pom นะครับ แล้วเราก็ จากตรงนี้นะครับ ผม copy มาใหม่อันนึงนะครับ แล้วก็ Maven plugin นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือ shade นะครับ อันนี้ต้องเป็นความสามารถในการอ่าน document นิดนึง นะครับ แล้วก็ shade ของเรานะครับ ก็คือ สามจุดสองจุดสี่ นะครับ ประมาณนี้ นะเดี๋ยวดูโกนมาหน่อย นะครับ แล้วก็ shade shade แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ เราก็ verify นะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้ไปด้วยครับ shade shade นะครับ อันนี้มันก็จะดาวน์โหลดสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้มาให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องมายุ่งยากกับกระบวนการพวกนี้เองครับผม แล้วก็มาดูผลลัพธ์ของเรานะครับ สังเกตว่ามันจะมีไฟล์นี้โผล่ขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเปิดมาดูหน่อยนะ อ่ะ มี MSGPACK ยัดเข้ามาแล้วด้วยนะครับ นะก็เราก็ทำการรันครับ อ่ะ นี่ก็คือได้ผลลัพธ์ของเราแล้วนะครับ นะครับ ความยากของเราตรงนี้ก็คือว่าเราต้องเปิด document อ่านให้เจอนะครับ ว่ามันจะต้องมีวิธีการรันอะไรยังไงนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมรันนะครับ ก็คือ mvn verify นะครับ แล้วก็ shade colon แล้วก็ shade นะครับ อันนี้ก็คือชื่อ plugin แล้วก็ข้างหลังนี้ก็คือชื่อเอ่อคำสั่งที่สั่ง plugin นั้นๆอีกทีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ตอนนี้นะครับ จะสังเกตว่าเห็นผลลัพธ์ของเราออกมาแล้วนะครับ ก็นะครับ เราก็คือสามารถนะครับใช้อะไรครับ เอ่อ เอ่อ Maven นะครับผมในการโหลดนะครับ MSGPACK แล้วก็เรา config ไฟล์ pom เอง แล้วก็เราก็เขียนนะครับ เขียนโค้ดลงไปในไฟล์ pom แล้วก็ใช้ Command Line เพื่อทำการ compile ได้นะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ